challenge ร้อยหนึ่งพี่โอบอก เข้าไป
ตากล้องบอกหมู หมู
ฉันมาทำอะไรที่นี่ เริ่มต้นวันที่ สาม ด้วยการออกเดินทางไปที่สถานีไทเป Main Station วันนี้เราจะนั่งรถไฟ ที อาร์ เอ ไปที่สถานีรุ่ยฟาง Station เมืองจีหลงกันค่ะ โดยคำว่าจีหลงมีความหมายว่ามั่งมีที่ดินและเจริญรุ่งเรือง โดยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เป็นเนินเขาติดทะเล แถมเมืองจีหลงเนี่ยยังถือว่าเป็นเมืองที่ทำการประมงที่สำคัญอีกเมืองหนึ่งของไต้หวันด้วยนะคะ ปีปีหนึ่งเนี่ยเมืองจีหลงมีฝนตกไปแล้ว สองร้อย วัน จนคนตั้งฉายาให้ว่า The Rainy Port โดยที่แรกที่เราจะไปในวันนี้คือเหอผิง Island Park หรืออุทยานเกาะเหอผิงนั่นเองค่ะ ทะเลาะกันอยู่สองคน เอากูต้องออกก่อนใช่ไหม โอเค
ก็อยากเซลฟี่พวกเรา
เดินเดินมา ฉันมาทำอะไรที่นี่ อันนี้คือทางขึ้นนะทุกคน เรากำลังจะไปจุดไฮไลท์ที่เขารีวิวกันก็คือศาลาตรงริมทะเล เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนจะเยอะไหม เราจะได้ถ่ายรูปไหม เพราะมันเป็นจุดไฮไลท์เดียว ที่เราจะได้ถ่ายรูปไปดูกัน ถึงแล้วทุกคน เดินขึ้นมานิดเดียวเองนะ เดินไม่ไกล นี่นะจ๊ะ แต่ว่าตอนเนี้ยคนคิวรอถ่ายรูปเยอะมาก เราก็เลยเดินขึ้นมา ถ่ายตรงนี้นิดนึง ซึ่งสวยมาก แล้วตอนนี้เวลาสิบโมงครึ่งแดดแรงสุดๆ ถ้าใครจะมา มาเช้าๆ จะได้ไม่ร้อน แต่ลมเย็นนะ อยู่ริมทะเลลมเย็นมากสถานที่ที่สองที่เราจะไปกันนะคะ นั่นก็คือจิ่วเฟิ่นนั่นเองค่ะ จิ่วเฟิ่นเนี่ยถือเป็นเมืองโบราณเล็กๆท่ามกลางหุบเขา แต่ก่อนนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นเหมืองทองมาก่อน แต่ต่อมาเนี่ยเหมืองทองก็ได้ปิดตัวลง ผู้คนในพื้นที่ก็ค่อยๆทยอยออกค่ะ จนกระทั่งรัฐบาลเนี่ยได้เข้ามาปรับปรุงพื้นที่ แล้วก็พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เมืองจิ่วเฟิ่นจึงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
มึงมัน อีน้ำจิ้มเนี่ยมันคือแบบน้ำจิ้มสุกี้แหละ
เค็มกว่านิดนึงแต่ feel มันได้เลยมันอร่อยว่ะ ลูกชิ้นปลามันหนึบๆเลยอะ
จริงเหรอ
เออ หนึบๆขอบคุณค่ะ
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าจ่ายเลย
อ๋อ
นี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
อ๋อ คุณเต้
ตรงนู้นหนึ่งโอเค
เร็ว แล้วก็เต้าหู้สองชิ้นเต้าหู้อร่อยมากเต้าหู้ไส้หมู กินหมดไปแล้ว ชามหนึ่ง สั่งเพิ่มอีกชามเพราะว่าอร่อยมาก
ขอช้อนกันได้ไหม
อืมอืม อืม เร็วมาก ซากความเสียหาย เกลี้ยง ไม่เหลืออะไรทั้งนั้น แม้แต่น้ำซุป
มันเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเลย
เป็นไงบ้าง
อร่อยเออไม่ชอบกินผักชี
มันกลิ่นมันแรงใช่ไหม
แล้ว ก็ถามมึงใหญ่เลยว่าเอาผักชีไหมเอาผักชีไหม
ดูระดับ
ไม่ถ้ากินไม่ตกคือไม่ใส่นะ
อืม เดี๋ยวผักชีออกเดี๋ยวผักชีออก
คือถ้าคนกินได้
วันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวน้ำตกอูไหลกันค่ะ การเดินทางก็ง่ายมากๆค่ะทุกคน เรานั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปลงสถานีซินเตียน แล้วก็ต่อรถบัสไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ เพราะว่าคนขับขับเร็วมาก
เราไม่ได้ไปน้ำตกนะรู้ป่ะ
อืม
เราอยู่สวนสนุก
อยู่บนเครื่องเล่น พอเรามาถึงนะคะ เราก็วางแผนกันว่าเออเดี๋ยวเรานั่งรถรางขึ้นไปกันนะ เพราะว่ามีรถรางบริการค่ะ คนละแค่ ห้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวันเท่านั้นเอง แต่ปรากฏว่าวันที่เราไปเนี่ย รถรางดันเสียค่ะ ปิดซ่อม เราก็เลยต้องนั่งแท็กซี่ไป ซึ่งราคาโหดเอาเรื่องค่ะทุกคน ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเดินขึ้นไปค่ะ เพราะว่าเจอคนไทยที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย เขาก็บอกว่าเออเขาเดินขึ้นมาใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ทางเราเน้นขี้เกียจค่ะทุกคน ก็แท็กซี่ขึ้นมาเลยนะคะ ทั้งสามคน
เป็นไงบ้าง
อาหารไต้หวันที่แท้ทรู ต้องมันเยิ้ม
ต้องร้อนแบบร้อนจัดอ่ะ
ตายแล้ว
ๆ เออ ต้องร้อนจัด
นี่ไม่ได้ส่งส่งรูปให้ป้าในไอเนี่ย
มับแล้วหนึ่ง
อืมอ่ะโรงเรียนอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะ เหมือนผัดให้เด็กกินเลยอ่ะ
อืม ผัดเหมือนที่แบบโรงเรียนอ่ะ
อืม คำเตือนในการกินซุปนะทุกคน เป่าก่อน เป่าเยอะๆ ไม่งั้นลิ้นพอง ร้อนโคตร
เป่าแล้วต้องเป่าอีก
เป่าจนกว่าจะเย็น
น้ำตาไหลอ่ะ
อืม ปากพองแน่นอน
At Xingfu Tang, we insist on making fresh boba every day. We also have the must eat.
เหมือนเดิมทุกคน
At Xingfu Tang, we insist on making fresh boba every day. We also have the must eat when you're visiting Taiwan, which is the
เนี่ยคะอากาศวันนี้ หนาวพอใจหรือยัง หนาวหนาวพอใจไหม อีกคนก็คือเสื้อแขนสั้นเลย หนาวมากวันนี้สองวันที่แล้วร้อน วันนี้มาซะหนาวชนะ อะไรเนี่ย โอ้ยสถานเลย ลมแรงเลยวันนี้ เริ่มต้นวันของเพื่อนคือการขูดหวยกันก่อนเลยค่ะ ที่ไหนมีหวยที่นั่นย่อมมีความหวัง เอ๊ะ ถูกไหมนะ อ่ะ ถูกแล้ว ก็แล้วใครซื้อหวยแล้วหวังจะไม่ถูกหวยบ้างล่ะทุกคน เราก็หวังจะถูกอยู่แล้วสักสิบล้านเบาๆ
ถูกไหมนะเนี่ยได้สามแสนแล้วนะ
อุ้ย เอาวันนี้ได้นี่ ได้ได้ได้หนึ่ง ดวงมานะ
เออได้แล้วหนึ่งช่องแล้วมาลุ้นข้างหลังกันนะคะ
ไหนหันมาหน่อยคนได้หนึ่งร้อยบาท
จ่ายไปหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อย
โอเคเพื่อความสนุก ความบันเทิง
น่ากินมากเราเอามาวาง
ใช่ แล้วชิ้นยังใหญ่อะ คือหน้า
โหแล้วกูจะกินไงเนี่ย
เฮียหมดหนึ่ง
เอาต้องทำให้ได้ดิ
กินได้ไงวะ
ลองดูสักครั้งหนึ่งในชีวิต
เคี้ยวไม่ได้ เคี้ยวไม่ได้
สักครั้งหนึ่งในชีวิตลองดูกี่
อืม
challenge ร้อยหนึ่งพี่โอบอก เข้าไป
ร้อยหนึ่ง
ว้าว
เคี้ยวไม่ได้ <laughs> อุ้ยใหญ่มาก อ่ะ challenge ร้อยหนึ่ง ใหญ่มาก
อืมอืม หมดละ
ไม่ต้องจิ้มอันนี้
จริงว่าชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ย
ขนลุก
อันนี้ปู
อืมพิมพ์นี่ขนลุก
เป็นแตงเม
แต่นี่แหละเออมัน
เออมาเค็มเนี่ย
เลี่ยน
มันเค็มเกินไปอ่ะ แบบไม่ต้อง movement อะไร
ใช่ไม่ต้องมูฟ
นั่น
จะมูฟเบอร์
ถ้าเป็น ถ้าเป็นกู
มูฟไปไหน
ถ้าเป็นกูกู move
เอาละตากล้องบอกหมู หมู หมู
เต้าหู้เหม็น มื้อเย็นวันนี้เราพาทุกคนมาฝากท้องที่ซือหลิน Night Market ค่ะ เป็นตลาดที่เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วก็ปิดประมาณตีหนึ่ง ซือหลิน Night Market เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของไทเปเลยอีกที่หนึ่ง มีทั้งกิจกรรมให้เล่นนะคะ มีของให้ช้อปปิ้ง แล้วก็ของกินมีหลากหลายมากๆ วันที่เราไปเนี่ยเป็นวันธรรมดา แต่คนก็เยอะมากๆค่ะ คนเบียดกันสุดๆเลย
แต่อยากให้ไปช่วยตัดสินใจ
哎，请问外带排队是มีเย็น
บะหมี่เย็นนะคะ
ไอ้เหี้ยหมุน
หมุน
หมุนรอบด้าน หมุนทำไม
ได้ถ่ายยังไม่
ร้านนี้เย็นนะทุกคนได้มิชลินสตาร์
เราไม่รู้ว่ามึงมันมีเอ็นด้วยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้
เออเรียกอะไรไม่รู้ แต่ว่ามีมิชลินสตาร์ชิม
เขาได้ห้าปีนะสองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
อร่อยมาก เหมือนเป็นซอสถั่วแล้วทั้งอย่าง อืม เหมือนบะหมี่บ้านเราที่เป็นบะหมี่แห้ง แต่ว่า น้ำซอสอร่อย
ซอส
อืม
กินกับแตงกวาแล้วจะแบบชื่นใจอะ
ซอส ซอสไม่เหมือนกัน เออสุด อืม จังหวะ อืม เยี่ยม
คุณจาตอนนี้จะนอนกี่
นอนเช้า นอนตอนเช้า
ให้มันจริงเถอะ
เที่ยงคืนหลับ เอาแก้วใหญ่ไหม ลองสิบบาทแบงค์พัน สี่สิบบาทจ่ายแบงค์พัน
คนรวยๆ
คนไม่พอ ขอไปเล่นแมว ลองจ้า
มาลองกัน
อูหลงที่ ชาเค็มมากเลยอ่ะ แต่อร่อยหอมชาอูหลงมันเป็นอูหลงที เมื่อกี้แก้วเท่าไหร่วะสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทเออ
อร่อย มาเป็นนักท่องเที่ยวหรือมาเป็นผู้ประสบภัยก่อน ทุกคนดูนี่นะ ไม่ใช่